ไปยืนอะไรขอบๆแล้ว ยืนกลางๆเดินกลางๆนี่
เนี่ยอมมาจวนมา
เออ ยืนยืนขอบๆนี่เดินกลางๆนี่ สวัสดีครับผมบีรัชตะนะครับ วันนี้ผมจะพาทุกคนไปที่วัดเขาตะแบกกันนะครับ จากครั้งก่อนเคยไปมาแล้ว แล้วคลิปมันหายไป หายทั้งช่องเลยครับ คือทาง YouTube ลบช่องผมทิ้งครับ ทำผิดกฎชุมชน อ่าโดนปิดโดนลิขสิทธิ์ ทั้งเพลงทั้งอะไรหลายอย่างเลยโดนปิดไปแล้ว แต่คลิปนี้ผมจะไม่ใส่เสียงเพลง เอาแต่เสียงธรรมชาติธรรมชาติเสียงแบบนี้เลย อ่า เดี๋ยวจะพา ดูระยะทางนะครับว่าระยะทางที่ผมอยู่กับไปถึงที่นู่นมันระยะทางเท่าไหร่ ระยะทางที่ผมอยู่นะครับนี่ มี จุดที่ผมอยู่มอเตอร์ไซค์ ยี่สิบนาทีถึงครับ ไม่ไกลครับเขาตะแบก เส้นทาง ขับมอเตอร์ไซค์ไปครับ ยี่สิบนาทีที่วิ่งรถสิบหกกิโลเมตรครับผม เมื่อกี้ก็ให้ดูระยะทางไปแล้วนะครับประมาณยี่สิบนาทีถึงครับสิบหกกิโลเมตร เดี๋ยวเราก็ เดินทางกันเลยครับ รอ รอแฟนสักครู่แต่งตัวอยู่ นะครับ ก่อนจะไปถึงวัดเขาตะแบกนะครับเราก็มาแวะหาอะไรกินกันก่อนนะครับ ระยะทางอีก ประมาณ สี่กิโลเมตร สี่จุดห้า กิโลเมตรนะครับหกนาทีก็ถึงละ เดี๋ยวหาอะไรกินกันก่อนนะครับ ครับได้ไปแล้วครับนี่ครับก๋วยเตี๋ยว ไปกินก๋วยเตี๋ยวครับ ร้อน ครับตอนนี้เราก็ทานก๋วยเตี๋ยวก็เสร็จแล้วครับ เดี๋ยวไปกัน ที่วัดเขาตะแบกเลยนะครับ เป็นยาวเลย แล้วตอนนี้เราก็มาถึงทางเข้าวัดเขาตะแบกแล้วนะครับ ครับไปเลยครับ อยู่ชื่อเรียว ครับทางเข้าวัดเขาตะแบกนะครับ แผนที่ไปเลย
เลี้ยวซ้ายที่ถนนมาบอนเขาตะแบก
เลี้ยวซ้ายนะครับ บอกเลี้ยวซ้าย
อีกหกร้อยเมตร จะถึงจุดหมาย
หกร้อยเมตรนะครับถึงจุดหมายแล้วนะครับหกร้อยเมตรนะครับ ครับตอนนี้เราก็มาถึงที่วัด เขาตะแบกกันแล้วนะครับนู่นเห็นอ่า อาจจะเป็นอุโบสถนะครับข้างหลัง นะครับเดี๋ยวไปหาซื้อน้ำ ไว้ก่อนครับระหว่างระหว่างเดินทางนะครับ ครับตอนนี้ก็ จะเดินทางเข้าไปเลยนะครับมีทางเข้า อยู่ข้างๆกับโบสถ์นะครับนี่โบสถ์วัดเขาตะแบกนะครับ อ้าวข้างในมีน้ำขายโอเค เข้าเข้าได้สองช่องเลยเข้าช่องไหนก็ได้ ก่อนเข้าก็ล้างแอลกอฮอล์ก่อนนะครับ ล้างแอลกอฮอล์ อยากจะซื้อน้ำไปสักขวด นะครับ ทำซื้อแลกโบอธิษฐาน โบเส้นละเท่าไหร่ หกสีหกเส้นราคาร้อยแปดสิบ หนึ่งเส้น สีเหลืองอธิษฐานเกี่ยวกับลาภยศ นะครับ โบอธิษฐานนะครับ จิตอธิษฐาน สีแดงอธิษฐานเกี่ยวกับวัดบุญวัฒนาโชคลาภมากมาย ตามระดับสีนะครับนี่ น้ำก่อนนะครับ น้ำอะไรดี
พี่จะเอาอะไรอ่ะ หนูจะเอา
มีโค้กไหมครับ
นี่ โอ้ย
ครับครับเอาเอาแค่นี้แหละน้ำเปล่า
พอแล้ว
น้ำเปล่าด้วย หยิบน้ำเปล่ามา ของขายเยอะแยะเลยครับ มาซื้อโบแล้วครับตอนนี้จะมาซื้อโบนะครับผม
ใส่ตู้ไป ค่ะ อ่ะอยู่มา
เอาสีเหลืองกับสีน้ำเงินครับ
ค่ะค่ะอ่ะอันนี้ใส่ตู้ก่อนลูกใส่ตู้ไปเลยค่ะ
สีเหลืองกับสีน้ำเงินครับ
ค่ะค่ะ ค่ะใส่ตู้หกสิบบาทค่ะใส่ตู้เลยค่ะค่ะ
อืม
ค่ะเขียนชื่อนามสกุลที่เส้นโบนะคะได้รับโบแล้วนะ
ครับ พอได้โบเสร็จก็มาเขียนชื่อเขียนนามสกุลนะครับ อืมเขียนชื่อนามสกุลเลยนะครับ อืม ก็มีแถบ มีแถบไม่เขียนอยู่ครับเขียนชื่อนามสกุล ครับมีแถบชื่อนามสกุลนะครับเขียนใส่ไปเลย แล้วตอนนี้เราก็เขียนชื่อก็เสร็จเรียบร้อยแล้วนะครับเดี๋ยวจะไปหาที่ผูกกัน
ก็เต็มเลยอะ
มีที่พักโอ้ ทางขึ้นยอดวิหารนี่ครับทางขึ้นยอดวิหาร
มีร้านอาหาร
อ๋อมีซุ้ม มีซุ้มดอกกุหลาบด้วยครับ นี่สำหรับถ่ายรูป ถ่ายไหมถ่ายไหมถ่ายรูปไหม
ไม่พอ เฮ้ยมีดอกสีแดงเลย
มีคนมา เที่ยวเยอะเหมือนกันนะครับ เดี๋ยวให้ดูวิวด้านล่างครับอ๋อมันตรงนี้ไม่เห็น เปิดเปิดเปิดโค้กกันหน่อย เดี๋ยวทางเข้ามานะครับ ครับ ตอนนี้เราก็อยู่บริเวณ สะพานนะครับ สะพาน ผูกโบนะครับ นี่เลย โอ้เยอะแยะเลยครับคนมา คนไปปลูกข้างบนนู้นบนยอดเลย
ยังไม่เสร็จเลย
อันนี้ บรรยากาศด้านล่างครับด้านล่างของสะพานนะครับ
แสงยังไม่เสร็จอันมีมือน่ะ
ตื่นเต้นไหมครับมาเที่ยว วัดเขาตะแบก
หลายรอบจองแล้วไม่ตื่นเต้นแล้ว
รอบสองแล้วเหรอ แต่มารอบแรกรอบแรกที่แล้วมาทีนึงแต่ไปไม่ทั่วครับ แต่คราวนี้จะไปให้ทั่วๆเลย นี่ครับอันนี้บรรยากาศฝั่งนี้ มีลิงด้วยนะเคยเห็นมีลิงอยู่ ที่นี่มีลิงด้วยนะ เป็นลิงแสม เปิดเมสแหละ เริ่ม คนเอ้า คนหายหมดเลยข้างหลัง
ดอกไฟ โบเห็นมองไม่เห็นดอกไฟเลย
อ่าที่แรกว่าจะขึ้นอ้อมขึ้นที่ทางนี้นะครับตอนนี้ขึ้นไม่ได้นะถ้าห้ามผ่าน ครับตอนนี้เราเดินเลาะกันนะครับ เดี๋ยวเรากันไปนะครับนี่ครับทาง ไปสะพานกระจกนะครับ ครับค่อยๆเดินไปครับ
ขึ้นไม่ได้แล้วตอนแรกว่าจะเดิน
ทางเดินง่ายอยู่ ตอนนี้อยู่ใน ซุ้มกอไผ่ครับซุ้มกอไผ่ บรรยากาศร่มรื่นครับ เหนื่อยก็มีที่พักให้นั่งครับ เดินใจเย็นๆครับ นักท่องเที่ยวมา
หนึ่ง สองสาม
พูดภาษาอะไรกันอะ
ไม่จะทำเอง
หนึ่งสองสามเหมือนกันนะ
ไม่เป็นพวกเขมรเนี่ย
อืมอืมอืม
เฮ้ย
นี่ไงมีลิงอะฮะ ลิงข้างในนู่น มีลิงครับอ้วนอ้วนตุ๊กเลย มีลิงด้วยนะครับ โอ้เลย
จะกินอะไรกันเดินโต้ อ้วนจะมันเลย นี่มีดูรังอันนี้ด้วยมีรัง
อะไรอ่ะ
นี่
รังนกรังนก
ไม่ใช่
รังอะไรอ่ะ
ไอ้รังตัวกระแตก็ห้องไง
รังกระรอกเหรอ
เออ
อ้าวเป็นรังงี้เหรอ
นั่นแหละ
มันไม่ได้อยู่ในโพรงเหรอ
มันก็แล้วแต่มันจะช่างไงบางมันมันมีโพรงไม้มันก็สั่งนั่นแหละ วิ่ง ไม่กลัว ตัวเอิญจะมั่มเลยมันเดิน
อืม นี่ครับลิง ลิงเดินนำหน้าครับลิงเดินนำหน้า
ไม่มีคนนี้แต่ที่สองคน
ก็ไป ลมเดินลมเย็นครับ บรรยากาศน่านอนมากเลย
พูดแปลกๆ